ผมชื่อนันดาโกปานเป็นนักข่าวครับ คำถามของผมมีอยู่ว่าถึงแม้ว่าจะมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากในเรื่องความเชื่อในพระเจ้าของศาสนาส่วนใหญ่แล้วทำไมจึงไม่มีความเมตตาระหว่างกันเลยครับอีกทั้งยังมีความไม่อลุ่มอล่วยไม่เปิดกว้างให้กันและกันเพิ่มขึ้นอีกด้วยระหว่างศาสนาคุณคิดว่าจะมีวิธีหยุดสิ่งนี้หรือไม่ครับมันเป็นการง่ายที่บอกต่อโลกเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าโลกมันอยู่ตรงไหนเป็นใครกันแต่คุณสามารถบอกให้เราด้วยกันเองได้รู้จะมีวิธีหยุดสิ่งนี้ได้อย่างไรครับคุณผู้ชายได้ถามคำถามที่ดีมากครับโดยถามว่าถึงแม้ว่าจะมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากสิ่งที่ไปด้วยกันได้ความเหมือนกันต่างๆระหว่างศาสนาอันหลากหลายของโลกนี้แต่ทำไมยังมีความไม่อลุ่มอล่วยไม่เปิดกว้างกันในศาสนาที่แตกต่างกันทำไมเป็นเช่นนั้นคุณผู้ชายครับถ้าให้ผมตอบแล้วผมจะขอตอบว่าหลักๆเลย นั่นมัน เกี่ยวข้องกับผู้ที่อยู่ในระดับแกนนำของศาสนาครับดังนั้นแล้วผมก็กล่าวว่าถ้าคุณต้องการจะเข้าใจศาสนาของคุณก็ให้คุณกลับไปดูที่คัมภีร์ของคุณแต่ว่าเป็นที่น่าเศร้าครับเหล่าบรรดาแกนนำของศาสนา พวกเขาต้องการจะรวมมวลชนของพวกเขาไว้ และ พวกเขาไม่ต้องการให้มวลชนได้อ่านคัมภีร์ของศาสนาเพราะว่าถ้าคนทั่วไป ได้อ่านคัมภีร์ของศาสนาดูแล้วและได้ปฏิบัติตามคัมภีร์ของศาสนาโดยตรงแล้วเช่นนั้นแล้วจะมีใครไปอยู่กับพวกเขา ดังนั้นแล้ววิธีที่ดีที่สุดกลับไปดูที่คัมภีร์ของศาสนาคุณและอ่านให้เข้าใจ และปฏิบัติตามมันสิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้เป็นอย่างดีว่าศาสนาหลักๆทั้งหมดนั้นได้กล่าวว่าพระเจ้านั้นมีองค์เดียวพระเจ้านั้นไม่มีรูปร่างเหมือนสิ่งถูกสร้างไม่มีการเคารพกราบไหว้รูปปั้นแต่ก็นั่นก็ตามเราพบว่าศาสนาส่วนใหญ่นอกเหนือจากอิสลาม พวกเขาได้เชื่อในเรื่องการเคารพกราบไหว้รูปปั้นทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะทั้งนี้ก็เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าคุณได้ถามบาทหลวงฮินดู โดยถามว่าคัมภีร์พระเวทของคุณได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้านั้นไม่มีรูปเคารพรูปปั้นไม่ใช่หรือเขาก็จะตอบคุณว่าใช่ครับดรนายผมรู้มันเป็นที่ชัดเจนแต่ว่า เขาจะมีคำว่าแต่ว่าตามมาด้วย พระเจ้านั้นไม่มีรูปปั้นรูปเคารพสำหรับคนที่มีความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ในระดับที่สูงแล้ว แต่สำหรับคนที่มีความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ในขั้นต่ำกว่าเขาต้องการรูปปั้นรูปเคารพเพื่อใช้เป็นเครื่องรวบรวมสมาธิในการจดจ่อผมก็จะกล่าวกับเขาว่ามีกล่าวไว้อย่างนั้นในคัมภีร์ตรงไหนหรือเขาก็จะกล่าวว่าไม่มีไม่มีแต่นั่นมันคือปรัชญาคำสอนของเราเองดังนั้นแล้วผู้นำทางศาสนาพวกเขาได้นำปรัชญาคำสอนของพวกเขาเองมาและก็กล่าวว่ารูปปั้นนั้นถูกใช้เป็นตัวรวบรวมสมาธิให้ใจจดจ่อพวกเขาจะบอกกับผมว่าผมเห็นด้วยกับคุณครับดรนายว่าคัมภีร์พระเวทนั้นต่อต้านการเคารพบูชารูปปั้นคัมภีร์พระเวทนั้นต่อต้านการที่พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรจะมีรูปปั้นรูปเคารพแต่ทว่า นั่นมันสำหรับคนที่มีความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ในระดับที่สูงแล้วดังนั้นผมจึงบอกกับเขาไปว่าโอ้ท่านนักพรตโอ้ท่านครูศาสนาถ้าเป็นเช่นนั้นมุสลิมเราก็ได้บรรลุถึงความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ในระดับที่สูงเรียบร้อยแล้วครับเราไม่ต้องการรูปปั้นใดๆ ดังนั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าบรรดาแกนนำศาสนาหรือบาทหลวง หรือท่านครูศาสนาส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในลักษณะเดียวกัน ผมได้พิสูจน์ให้คุณดูอย่างชัดเจนเป็นอย่างมากว่าพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่าน ไม่เคยอ้างตัวเองเป็นพระเจ้าแต่กระนั้นก็ตาม คุณจะพบว่า บาทหลวงนั้นบอกให้คุณว่าจงเชื่อว่าพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านได้ตายเพื่อล้างบาปให้คุณและคุณก็จะได้รับทางรอดและพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านได้พูดสิ่งดังกล่าวนี้เอาไว้ที่ไหนกันดังนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องรับรู้เอาไว้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมจึงบอกให้ฮินดูกลับไปดูที่พระเวทของคุณและผมก็บอกให้ชาวคริสต์ให้กลับไปดูที่คัมภีร์ของคุณผมรู้ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ครับคุณผู้ชายผมไม่ได้บอกว่าไม่มีความแตกต่างกันเลยในระหว่างศาสนาต่างๆผมสามารถบรรยายได้ยาวกว่านี้เรื่องความแตกต่างระหว่างอิสลามกับฮินดูและคริสต์สิ่งที่ผมบอกกับมนุษย์ทั้งหมดก็คืออย่างน้อยที่สุดให้เชื่อว่าคัมภีร์เล่มหนึ่ง ที่ว่าเป็นคำพูดของพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหาในการที่จะยอมรับสิ่งดังกล่าวคนฮินดูก็จะพูดว่าผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดที่จะยอมรับคัมภีร์พระเวทว่าเป็นคำพูดของพระเจ้าคนคริสต์ก็จะพูดว่าผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดที่จะยอมรับไบเบิลว่าเป็นคำพูดของพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มุสลิมก็จะพูดว่าผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดที่จะยอมรับกุรอานว่าเป็นคำพูดของพระเจ้าเช่นนั้นผมก็จะบอกไปว่าอย่างน้อยที่สุดเรามาปฏิบัติตามในสิ่งที่เหมือนกันที่มีอยู่ในคัมภีร์เหล่านี้ส่วนสิ่งที่แตกต่างกันนั้นเราจะมาคุยกันในภายหลัง เรามาเห็นพ้องต้องกันที่จะปฏิบัติตามในสิ่งที่เหมือนกันและในการบรรยายของผมนั้นผมพยายามนำสิ่งที่เหมือนกันไปด้วยกันมากล่าวถึงและผมได้พิสูจน์ให้เห็นว่าคัมภีร์ศาสนาส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาฮินดูศาสนาคริสต์ศาสนายูดายศาสนาโซโรอัสเตอร์ศาสนาซิกศาสนาอิสลามศาสนาทั้งหมดเหล่านี้ได้กล่าวว่าพระเจ้านั้นมีองค์เดียวพระเจ้านั้นไม่มีรูปเคารพรูปปั้นพระเจ้านั้นไม่ถูกกำเนิดพระองค์ไม่มีพ่อแม่ดังนั้นเรามากราบไหว้บูชาพระเจ้าองค์นี้เถิดคัมภีร์หลักๆทั้งหมดไม่ว่าจะของศาสนายูดายคริสต์ฮินดูและศาสนาโซโรอัสเตอร์ได้กล่าวเอาไว้ถึงศาสนาทูตท่านหนึ่งที่จะมีมา ซึ่งศาสนาทูตท่านนี้มีชื่อว่ามุฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่าน ผมสามารถบรรยายเกี่ยวกับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคัมภีร์ฮินดูผมสามารถบรรยายเกี่ยวกับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในศาสนาหลักๆของโลกดังนั้นแล้วผมจึงกล่าวว่าอย่างน้อยเรามาเห็นพ้องยินยอมกันว่าพระเจ้านั้นมีองค์เดียวพระองค์ไม่ถูกกำเนิดพระองค์ไม่มีรูปเคารพไม่มีรูปปั้นประเด็นที่สองก็คือคัมภีร์หลักๆได้กล่าวไว้ว่าจะมีศาสนาทูตมา และศาสนาทูตท่านสุดท้ายนี้ ชื่อของท่านคือมุฮัมมัดได้มีกล่าวไว้ในไบเบิลในบทยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สิบสองถึงสิบสี่พระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านได้กล่าวว่าเรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกท่านทั้งหลายแต่เดี๋ยวนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้เมื่อพระองค์พระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวลเพราะพระองค์ไม่ได้ตรัสด้วยพระองค์เองแต่พระองค์ตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินพระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติพันธสัญญาใหม่ซึ่งได้พูดถึงศาสนทูตมูฮัมหมัดเอาไว้ขอความสันติจงมีแด่ท่านส่วนในพันธสัญญาเก่าในบทเฉลยพระธรรมบัญญัติบทที่สิบแปดข้อที่สิบแปดได้กล่าวเกี่ยวกับการมาของมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบทเฉลยพระธรรมบัญญัติบทที่สิบแปดข้อที่สิบเก้าได้พูดถึงมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้ในบทอิสยาห์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบสองที่พูดถึงการมาของศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านในบทเพลงโซโลมอนบทที่ห้าข้อที่สิบหกในพันธสัญญาเก่าได้พูดถึงศาสนทูตมูฮัมหมัดเอาไว้ขอความสันติจงมีแด่ท่านในส่วนของพันธสัญญาใหม่นั้น ได้มีกล่าวไว้ในบทยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่สิบหกบทยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบหกบทยอห์นบทที่สิบหกข้อที่เจ็ดบทยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สิบสองถึงสิบสี่ ทั้งหมดเหล่านี้พูดถึงการมาของมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมสามารถอ้างอิงให้ดูเท่านั้นโดยที่ไม่ได้ลงเนื้อหาส่วนคัมภีร์ฮินดูนั้นถ้าคุณได้อ่านดูในคัมภีร์ฮินดูในพระวิชยาปุรานะพัทวาที่สามขันธ์ที่สามอัญญาที่สามชโลกาที่ห้าถึงแปดในพระวิชยาปุรานะพัทวาที่สามขันธ์ที่สามอัญญาที่สามชโลกาที่สิบถึงยี่สิบเจ็ดได้พูดเกี่ยวกับศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านอธรเวทได้พูดเกี่ยวกับศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฤคเวทได้พูดเกี่ยวกับมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคุณสามารถบรรยายได้เลยทีเดียวแหละ และในคันคีปุรานะได้พูดถึงคันคีอวตารที่จะมา โดยได้มีกล่าวว่าพ่อของเขานั้นจะชื่อวิสนุยัชซึ่งมีความหมายว่าบ่าวของพระเจ้า ในภาษาอาหรับใช้คำว่าอับดุลลอฮ์ซึ่งเป็นชื่อของพ่อศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม่ของเขาจะมีชื่อว่า สุมติซึ่งมีความหมายว่าความร่มรื่นความสงบความสันติซึ่งในภาษาอาหรับใช้คำว่าอามีนะห์ซึ่งเป็นชื่อแม่ของศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านและมีกล่าวไว้ว่าเขาจะมาเกิดในวันที่สิบสองของเดือนมัดวะนั่นคือสิบสองรอบีอุนอาวันได้มีกล่าวไว้ว่าเขาจะมีสหายใกล้ชิดสี่คนซึ่งได้หมายถึงสี่ท่านแรกของคอลิฟะห์แรกรอชิดีนซึ่งได้มีกล่าวไว้ว่าเขาจะถูกกำเนิดในเมืองแห่งสันติซึ่งอ้างถึงมักกะห์ได้มีกล่าวไว้ว่าเขาจะกำเนิดมาในหัวหน้าเผ่ามักกะและสิ่งอื่นๆอีกหลายอย่างซึ่งหมายถึงใครไปไม่ได้เลยนอกจากศาสนทูตท่านสุดท้ายและท้ายสุดดังนั้นแล้วผมจึงบอกว่าสิ่งที่แตกต่างกันนั้นเอาไว้ค่อยว่ากันทีหลังเรามาเห็นพ้องยอมรับกันก่อนในเรื่องที่ไปด้วยกันได้ในระหว่างศาสนาฮินดูคริสต์ยูดายโซโรอัสเตอร์อิสลามที่ว่าพระเจ้านั้นมีองค์เดียว พระองค์นั้นไม่ทรงให้กำเนิดพระองค์นั้นไม่มีรูปปั้นรูปเคารพจงเคารพสักการะพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นศาสนาทูตท่านสุดท้ายและท้ายสุดก็คือศาสนาทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านดังนั้นแล้วถ้าคุณยอมรับสิ่งที่เหมือนกันเหล่านี้และปฏิบัติตามคำสอนของท่าน เราทั้งหมดก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ถ้าว่าคนที่เป็นนักการศาสนาคุณรู้จักไหมนักการศาสนาหมายถึงบาทหลวงในศาสนาพวกเขาไม่ต้องการเสียมวลชนของตัวเองดังนั้นแล้วพวกเขาจึงได้กีดกันคนที่ตามพวกเขาไม่ให้ได้อ่านคัมภีร์เชื่อผมครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชาวฮินดู พวกเขารักผมพวกเขาเคารพผมเชื่อผมครับโดยปกติแล้วคนเราจะรู้สึกกลัวที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับศาสนาแต่ผมชอบมันครับและเชื่อผมนะครับว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมนั้นพวกเขาเคารพให้เกียรติผม มากกว่ามุสลิมคนอื่นๆหลายเท่าครับเมื่อผมเดินผ่านไปที่ด่านศุลกากรเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่ไม่ใช่มุสลิมก็พูดขึ้นว่านั่นดอกเตอร์ซากินไนนี่ เขาจะพูดแต่ความจริงไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากความจริงมันราวกับว่าผมกำลังให้คำสาบานอยู่ในศาลเลยครับดังนั้นแล้วสิ่งที่เราจะต้องรับรู้เอาไว้ก็คือให้เราพูดความจริงดังนั้นแล้วคุณผู้ชายครับผมเห็นด้วยกับคุณความขัดแย้งกันในเรื่องการไม่อลุ่มอล่วยให้กันนั่นเป็นเพราะบาทหลวงทางศาสนา ระดับแกนนำทางศาสนาดังนั้นแล้วเราจะต้องทำให้คัมภีร์ได้ถูกอ่านอย่างแพร่หลายและมาร่วมกันในสิ่งที่เหมือนกันและมนุษย์ทั้งหมดนั้นก็จะมีความเป็นพี่น้องหนึ่งเดียวกันผมว่านั่นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ